สวัสดีครับ ผมวิศวกรวรรณพงศ์นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมปั๊มไฮดรอลิกสำหรับรถเกี่ยวนะครับ ปั๊มไฮดรอลิก PV22 ตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบ closed loop นะครับ โดยบังคับด้วยตัวคันโยกนะครับ ตัวนี้สามารถบังคับให้หมุนซ้ายหมุนขวาได้ทั้งสองทางนะครับ โดยใช้คันโยกครับ เพราะปั๊มชนิดนี้นะครับ จะใช้อยู่ในงานรถนะครับ จึงสามารถบังคับได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ โดยที่จะไปบังคับตัวมอเตอร์ตัวเดินนะครับ ให้เดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ เลยต้องใช้ปั๊มแบบ closed loop ครับ สำหรับปั๊ม PV22 นั้นนะครับ จะมีชาร์จปั๊มอยู่ด้านหลังนะครับ โดยความสำคัญของชาร์จปั๊มนะครับ ก็คือจะยิงแรงดันไปที่ control ปั๊ม เพื่อให้มอเตอร์เดินหน้าหรือถอยหลังนั่นเองนะครับ บางครั้งปั๊มไม่มีแรงก็เกิดจากชาร์จปั๊มเสียครับ หากผู้รับชมท่านใดนะครับ สนใจปั๊มไฮดรอลิกนะครับสำหรับรถเกี่ยวรุ่น PV22 ตัวนี้นะครับ เราขายในราคาพิเศษนะครับ เนื่องจากตัวนี้เป็นตัวเทียบนะครับ ก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ